เซอร์กิตเบรกเกอร์ที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้ผลิตตามมาตรฐาน IEC 60898 มันจะตัดวงจรก็ต่อเมื่อมีกระแสเกินจากค่าพิกัดของมันมากกว่า 1.13 เท่าขึ้นไป แต่ถึงแม้จะมีกระแสเกินจากค่าพิกัดของมันมากกว่า 1.13 เท่าขึ้นไป มันก็ยังไม่ตัดวงจรทันทีอยู่ดีครับ ระยะเวลาในการตัดวงจรดูจากตารางนี้เลยนะครับ เซอร์กิตเบรกเกอร์ที่ผลิตตามมาตรฐาน IEC 60898 เนี่ยภายในตัวมันจะมีกลไกในการตัดวงจร 2 ชนิดครับ ซึ่งต่ออนุกรมกันอยู่ ข้างบนจะเป็นชนิด Magnetic Trip ตัวล่างที่เป็นโลหะแบนๆจะเป็นชนิด Thermal Trip ต่ออนุกรมกันอยู่ ก็จะเรียกว่ากลไกในการตัดวงจรชนิด Thermal Magnetic Trip ครับ กลไกในการตัดวงจรชนิด Thermal Trip เนี่ยก็จะตัดวงจรในช่วงของกระแสโหลดเกิน จะทำหน้าที่ตัดวงจรในช่วงของ 1.13 ไปจนถึง 5 เท่าครับ ส่วนกลไกในการตัดวงจรชนิด Magnetic Trip เนี่ยจะทำหน้าที่ตัดวงจรในช่วงของกระแสลัดวงจรในช่วง 5-10 เท่าครับ